สวัสดีครับ ผม Traveller Freedom หลังดอกไม้ป่าสีชมพูนามนางพญาเสือโคร่งได้โชว์ตัวไปเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา มาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมนี้ ถึงคิวทองของดอกไม้ป่าสีขาวนามว่าดอกเสี้ยว ที่จะผลิดอกอวดโฉม แปลงจากผืนป่าสีเขียวให้กลายเป็นผืนป่าสีขาว เสมือนหิมะเกาะยอดไม้ที่ไม่มีวันละลาย องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง ร่วมกับอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน องค์การบริหารส่วนตำบลแจ้ซ้อน และชุมชนบ้านป่าเหมี้ยง จัดงานประจำปีสุดยิ่งใหญ่ในช่วงปลายฤดูหนาว ภายใต้ชื่องาน เทศกาลดอกเสี้ยวบานบ้านป่าเหมี้ยง ครั้งที่ ยี่สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานดอกเสี้ยวบานบ้านป่าเหมี้ยง ตำบลแจ้ซ้อน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง งานดอกเสี้ยวบานบ้านป่าเหมี้ยง ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมและอนุรักษ์การท่องเที่ยวธรรมชาติ พร้อมทั้งเป็นการอนุรักษ์ต้นไม้ประจำถิ่น ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ของตำบลแจ้ซ้อน เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอเมืองปาน ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากยิ่งขึ้น เป็นการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมและประเพณี เป็นยุทธศาสตร์และแนวทางการพัฒนาที่สำคัญของจังหวัดลำปาง เพื่อนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีและยังเป็นการสร้างรายได้ให้คนในชุมชนอีกด้วย โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ มีกำหนดให้จัดงานดอกเสี้ยวบานบ้านป่าเหมี้ยงขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งในปีนี้ได้จัดเป็นปีที่ ยี่สิบสี่ ติดต่อกันแล้ว โดยคาดการณ์ว่าจะเป็นช่วงที่ดอกเสี้ยวกำลังบานสะพรั่งมากที่สุด พิธีเปิดงานจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายในงานมีกิจกรรมมากมาย เช่น การชื่นชมทัศนียภาพลานดอกเสี้ยวบาน บริเวณหุบเขาดอยพระบาท การแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน การแสดงชนเผ่า การประกวดดนตรีพื้นบ้าน การประกวดการแปรผลิตภัณฑ์จากใบเมี่ยง การสาธิตและผลิตภัณฑ์โอท็อปและอาหารพื้นบ้าน การจัดแสดงนิทรรศการของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนการแข่งขันกีฬาเปตอง และการแสดงจากศิลปินเพื่อชีวิต ร่วมบรรเลงเพลง ท่ามกลางบรรยากาศดอกเสี้ยว ที่ขาวบานสะพรั่งทั่วผืนป่า ทั้งนี้จึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศร่วมชมทัศนียภาพอันสวยงามของดอกเสี้ยวที่พร้อมใจกันเบ่งบานและกิจกรรมต่างๆในช่วงเวลาการจัดงานดังกล่าวบริเวณลานดอกเสี้ยวบานบ้านป่าเหมี้ยงตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปาง หากมีโอกาสได้มาทักทายผมในงานด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ